สวัสดีค่ะ
จับมือนะจ้านี่นี่อุ้งอิงจับมันยังวันเออจับ
โอ้ยวานเพิ่นผู้นั้น
อืม อันนี้ละ
เอา
คุณแม่ล้ม
จะน้องจะเว้นมันอยากมาเห็นลูก
แม่เพิ่นตกมันเป็นนั่นนั่นไหมคะแมนจ้ะจ้ะคุณแม่ขอโทรศัพท์นะคะ เดี๋ยวหนูถ่ายให้ค่ะ
เงินล้านเนาะ ถ่ายรูปเอาคนไปย่างโทรศัพท์เจ้าของบ่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ถ่ายรางวัลได้ยายเดี๋ยวจะไปเอากล้องให้เพิ่นเดี๋ยว ถ่ายน้ำแม่ เอาจะใส่ผู้ไทย
ไทยนะแม่
ได้ล่ะมาทำแม่
เรียบร้อยค่ะ
โอ้ยโทรศัพท์บ่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ เดี๋ยวมีรางวัลไว้เพิ่น
ค่ะ
เห็นแต่ในโทรศัพท์กำลังสิมาเห็นตัว่
ค อยๆเด้อจ้า คุณแม่ค่ะ
ดีใจดีใจ
ดีใจอยู่จ้า
ดีเป้า
จับได้ค่ะ จับได้แต่ว่าอย่าตบน้องนะคะ
ไทยกองเจ้ารถไทยกองเจ้ารถ
มันฝุ่นค่ะคุณแม่
ใส่ล่ะผู้ไทยเอานะลงไปยืนเสยปะของเฮาแหม่
เรียบร้อยค่ะ
สาวหนองคายบ้างครับวันนี้สาวหนองคายเมื่อคืนสาวอุดร เดี๋ยวพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวไปแก้ตัวสาวอุดรนะครับ ที่กุดจับนะครับผม
ไอ้ายบ่มากล่องเนี่ยวันนี้ไอ้กิ้วมาทำงานแทนอามอสหรือเปล่า กิ้วทำงานแทนอามอสหรือเปล่า
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับก่อน
อุงอิงไอคิวพูดแล้วว่าเดี๋ยวจะมาอยู่วงหนึ่งจะมาเป็นมือมิก แมน มาดูแลเครื่องเสียงเด้
กังน้ำดิกังนำบ่ที่ขาวครับ
อีหลาแม่บ่เคยเห็นลูกจ้าเทื่อ
ที่ไหนบัดนี้
เอ้ยอีหลาเอ้ยแม่บ่เห็นอีหลาแม่บ่เห็นลูกของหญิงเลย
เดี๋ยวหนูขอโทรศัพท์หน่อยนะคะ เดี๋ยวหนูถ่ายให้ค่ะคุณแม่
จ้าลูกเอาแม่บ่เคยเห็นลูกอีหลา
ก็จะมือน้อยๆเนี่ยเนี่ย
หลาแม่กอดลูกนี่เด้อลูกเด้อ
โอ้ยมือมัน
เรียบร้อยค่ะ ขอบคุณนะคะ
อยู่ดีไม่แห้งนะลูกเด้อร่ำรวยร่ำรวยโอ้ยผู้งามเด้
ขอบคุณค่ะ
เฮ็ดอันนี้บาดมือเจ้าของ
อหย่างล่ะ ได้จ้าพ่อ
คือได้ครับ
เทพน่ะบอกเนาะเทพ
บ่ล่ะไล่โทรศัพท์ดึงกระเป๋าแม่ดึงกระเป๋าแล้วประเทศนี้มันอันนี้
เด็กหน่อยขี้ดื้อ
ไม่อยากให้พ่อแม่แม่ครับ ครับผมคารวะเคารพนะครับครับผมเคารพผู้อาวุโส
เรียบร้อยค่ะ
นี่คือเหตุผลนะครับที่
ขอบคุณค่
ดึงสาย
ทำให้
ะ
กระเป๋าอะ มันเป็นสายมันเป็นพวงมาลัยงามๆน่ะ
เรา ต้อง
อะฮะ
ดึงแล้วมันขาดทีนี้มันก็
ใหญ่มากขาว
ทั้งมารยาททั้งกาลเทศะนี่
เลี้ยงรวยรวย ไปยุ่งเทพบ่
สุดครับผม
คุณครู่เพิ่นก็งามโอ้ผู้จัดการเพิ่นใหญ่คนบ้านนอกจะวันคนคนดังคน
สวัสดีครับ พี่พรภัยครับผม
อ๋อ
สวัสดีครับพี่ชายครับ
บ่ดอกจ้าแม่
สวัสดีครับคุณดรสมพงษ์ครับผม
สิบเจ็ดแล้วบ่ค่ะอายุสิบแปดแล้วบ่
นมั นมัสการนะครับ
ตอนนั้นสิบหก
พระสุพจน์นะครับ
โอ้ยเห็นแต่ในโทรศัพท์เนาะเห็นตัวจริงจะเป็นผู้งามมาเด้อมาเด้อมาถ่ายรูปกับน้องนุ่งลูกหลานเฮาคนดังแห่งเบอร์หนึ่งพู้นนะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตอนตอนนั้นแม่ก็ไปพุ่นน่ะหัวหาดพุ่นนะ
อ๋อ บ้านหัวหาด
บ้านหัวหาดแม่ก็ไปคนหลายขนาด
อาวันนี้พี่หมอนสวยมาก
สวัสดีค่ะ พี่หมอนพร้อมมาก
อาวันนี้พี่หมอนพร้อมมากนะครับ
ขออนุญาตนะคะแม่ ๆ วันนี้ฝุ่นเยอะมากเลยค่ะ
ใช่ครับผม ขออนุญาตเอ่อน้องใส่แมสนะครับ วันนี้ฝุ่นเยอะนะครับ
เราจะ
ต้องรักษาเสียงนะครับ
ต้อง รักษาสุขภาพ
ครับผม
เพราะว่า <laughs> เรามีงานกันอีกยาว
อืม ใช่คอลเซนเตอร์ ใช่ครับ คอลเซนเตอร์เลย
ต้องขอบคุณพ่อ ๆแม่ๆที่เข้าใจนะคะ
กดวางเลยครับ
ได้แล้วบ่ยายผิด
ตอนนี้เห็นผีค่อนไวคือจั่งมดนี่ล่ะ
วันนี้เวทีเราเสร็จไวแต่ว่าวันนี้เราก็คอนวอยทั้งหมดรุมอ่าติดตั้งไฟเท่านั้นเองครับผม
ไม่ ที่พูดหมายถึงว่า
เหมือนมดตัวเล็กๆใช่เหมือนกันง่ายเหมือนเห็น
หนูสายตาสั้นน่ะแหมแล้วตอนนี้น่ะ เพิ่นเหมือนมดเลย
ยิบๆๆๆเนี่ยครับผม
เห็นตัวนิด
เสือขายอยู่เด้อจ้าแม่มื้อนี้
วันนี้มีเสื้อขายนะครับผมมีเสื้อขายนะครับ มีเสื้อของน้องอุ๋งอิ๋งขายนะครับ
ๆเดี๋ยวอีกสักครู่เดี๋ยวแม่หน่อยจะเอาออกมาขาย
ได้ครับ วันนี้ก็พร้อมลายเซ็นครับผมยังไงเดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
นะ แม่หน่อยถือสาดแล้ว เดี๋ยวมาทางนี้แน่นอน
ป้าไปหาแม่หน่อย
ได้ครับผมคุณแม่ถ่ายรูปก็เตรียมกล้องเปิดกล้องรอไว้เลยนะครับ
ค่ะ
ขอให้แม่หายเร็วๆเด้อ
หายเร็วๆเด้อค่ะ เป็นกำลังใจให้เด้อค่ะเดี๋ยว
ขออนุญาตเด้อค่ะล่ะ เอาเสือมาขาย
อ่าหายไวๆนะครับผม
น้องเอาเสื่อมาขายเด้อจ้ะแม่ แป๊บหนึ่งเด้อ ว้าว พ่อหนูเลยสิให้ มันไงเนาะ อุ๋งอิ๋งเออรถดับเพลิงมาแก็บเอาจักบาทเนี่ยเปียง
มุมมุมขายเสื้อครับ
มันคือไงเถอะลูก
เดี๋ยวนั่นสวัสดีครับ
ทางไหนจ้ะ
อันนี้มันใช่ฝุ่นมันเยอะครับข้างล่าง เวลาลมพัดเดี๋ยวฝุ่นมันจะฟุ้ง
เหมือนเดิมพี่เขาทำงานอยู่หรือเปล่าคะพ่อ หรือเอาบนอันนี้ไหมคะ
เอาตรงนั้นก็ได้แบบหญ้าๆหน่อยครับฝุ่นจะได้ไม่ฟุ้งครับ
เอาเอานี่ เอาคันแท้นะเฮานี่ก็ได้จ้ะ
อืม
ปาด แม่เพิร์นแม่เพิร์นหิ้วเอง
หรือสิไปข้างหน้าบ่เพื่อคนงานเขามาสิได้ซื้อเลย
ไม่เป็นไรตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเขาเอิ่นเอา
ฝุ่นมันฟุ้งแต่จะลมมันแรง
เออ แม่น้องตี แม่น้องตี
เอาน้ำ
แม่ก็ท่านเห็นเลยได้ยินแต่เสียง อย่าหยุมกันลูกใจเย็นๆ
โอ้ยน้องกัด
ใจเย็นๆอย่าหยุมกันเมื่อเช้านี้ไอทีไอคิวเพิ่ง
อ้ายไอคิวกัด
จะจบไป
เออ แม่น้องตีอีกแล้ว แม่น้องตีอีกแล้ว
อะไรที่เห็นจากเมื่อกี้นะครับผมที่เราไม่เห็นเมื่อกี้เราได้เห็นแล้วนะครับ
ไม่หยุด
ไอกิวก็กัดเรานะดูสิทำไม
ขายอยู่เด้อ
มีหอดยา มีหอดยาอ้าโอ้ยแหกคอเลย
เสือมาแล้วนะจ้าแม่
แม่บีต้องใส่แมส
เสือแบรนด์อุ้งอิงแบรนด์งามๆนะจ้าใส่แล้ว
อืม มัน
มันไงเนาะ
งาม
ใส่ใส่ใส่ผ้าแม่ไปเบิ้งผ้าแม่ไปเบิ้ง
พ่อแม่ไปเบิ้ง
ใส่แล้วมาน้ำเด้อจ้าแม่
ปื๊ดใส่แล้วมัน ขายเลยลูกขายเลย ใส่แล้วมันใส่แล้วมัน
คุณพ่อท่านเรียกนะครับอุดหนุนสีแดง
ปาดมาแล้วมาแล้วพ่อเปิดหมันให้แล้ว
แม่เอาใส่ใดจ้ะของพ่อสีใดจ้ะ
พ่อสีแดงเบอร์ L
สีแดงเบอร์ L
ปาดวันนี้ CEO น้อยของเรา นี่
เน้นพร้อมเนาะแม่
เส้นพร้อม
บอกพ่อใจสดนะลูก
ใจสดจ้าเซ็นมาได้เด้อจ้าพ่อ
โอ้โห
มีแต่ลายเส้น.